โอ้โห
ก่อนดูรายการคุยแซ่บโชว์
เอ้ย อย่าลืม subscribe แล้วก็กดกระดิ่งโอ้เต้นทำไมเนี่ยวุ่นวาย
เราได้ top five ของเรามาด้วยนะครับ อิงฟ้าไฮดี้ทีน่าหนูดีมาริมา
มาค่ะ
สุภัทราเกลี้ยงพร้อม รองอันดับสี่ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง
หนูดี อรปรียา เนซ่า มามูดี้ รองอันดับสาม Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
ธนวรรณ วิกรองอันดับสอง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ค่ะ อมันดา อแมนด้า เจนเซ่น รองอันดับหนึ่ง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ค่ะ อิงฟ้า วราหะ Miss Grand Thailand
เย้ ไม่ต้อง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 ไปนั่ง
อะอะไรอ่ะ ขอต้องหมุนไม่ได้เหรอฮะ
เชิญสาวๆนั่งจ้ายินดีต้อนรับมิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันยี่สิบสองครับผม
โอ้ ย สวัสดีค่ะ โหสวยทุกคนเลยอ่ะ
อิงฟ้าไฮดี้ทีน่าหนูดีแล้วก็มาริมานั่นเองนะครับก่อนอื่นยินดีด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
แล้วฝากบอกพี่ณ
ะ
ะ
วัฒน์ว่ายินดีด้วยว่าปีนี้จัดงานได้สวยงามมาก
ขอบคุณค่ะ
จริงแล้วสาวๆ พี่ณวัฒน์ก็สวยทุกคนเลย แต่ว่าเราจะมาเริ่มต้นกันที่ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง กันก่อนเลยอ่ะ คือเขาเป็นตัวเต็งนะ แฟนคลับเยอะมากเลยอิงฟ้าแสดงความยินดีด้วยนะคะ
อืม
ขอบคุณมากค่ะพี่เป๊กกี้ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างได้รับตำแหน่งแล้ว
หายเหนื่อยค่ะ กับสิ่งที่เราพยายามทุ่มเทตั้งใจมาทั้งหมดตลอดระยะเวลาในการเก็บตัว แล้วก็ก่อนที่จะเข้ากองด้วย มันก็เลยทำให้เราแบบมีกำลังใจดีๆ
อืม
แล้วก็พลังงานดีๆที่จะทำกิจกรรมต่อ แล้วก็สร้างผลงานต่อค่ะ
คุณคุณต้องมีพลังใจดีๆแล้วล่ะ
แต่
เพราะว่าตำแหน่งก็ได้ แล้วคุณยังเป็นตำแหน่งด้อมพันล้านอีก
เออมันคืออะไรอ่ะด้อมพันล้านคืออะไร
อืม
ก็จะเป็นฐานแฟนคลับค่ะที่เขาแบบว่าทุ่มในเรื่องของการโหวตการ support ต่างๆ ที่ต้องทำกิจกรรมอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือทุ่มกันไม่ยั้งเลยเพื่อตำแหน่งแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเอ่อรางวัลต่างๆ
อืม
ที่เราจะต้องใช้การโหวตอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะ
ค่ะ ใช่เขาก็จะแบบ
และอีกหนึ่งข่าวที่คุณพี่พีเคต้องชอบ
คือคุยแซบโชว์มันต้องแซบอยู่แล้วใช่ไหมงั้นพี่ขอถามที่เขาบอกว่าคุณมีคู่จิ้นกับสาวงามในกองนี่จริงป่ะจริงเปล่าเฮ้ยหัวเราะอะไรกันหมดเนี่ยจริงเปล่า
จริง เห็นก็บอกคู่จิ้นของคุณชอบหนวดคุณมากเลยอ่ะ เออ ยังไง
ก็ก็มีค่ะกระแสการจิ้นเกิดขึ้นในกอง
อ่า
แล้วเวลาไลฟ์ถ้าสมมติว่าให้คู่จิ้นของคุณหอมแก้มคุณแฟนคลับเคยโอนเงิน ยอดสูงสุดมาให้เท่าไหร่ เป็นหลักแสนอะ
หนึ่ง
ฮะ
หนึ่งหนึ่งแสนค่ะ
หนึ่งแสนพี่พีเคให้หอมแก้มอ่ะ
โอ้โหสุดยอด เอาอย่างนี้แต่พอพอคว้ารางวัลปั๊บมาพี่ก็เห็นข่าวมาแล้วตอนแรก happy แป๊บหนึ่งแป๊บเดียวยังไม่ทันเท้าไม่ทันแตะพื้นเลยดราม่ามาแล้วอยากจะบอกอะไรกับคนที่สร้างกระแสต่างๆเรื่องดราม่าของเราเนี่ยบอกได้เลยนะกล้องเบอร์สองนะ
ค่ะ อันดับแรกก็ขอบคุณที่ให้ความสนใจค่ะ เพราะว่า การที่จะมีชื่อเสียงได้ก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีในเรื่องของกระแสดราม่าเข้ามาด้วยนะคะ แต่ว่าหนูจะไม่ไม่ขอพูดอะไรมาก แต่ว่าอยากจะพิสูจน์ตัวเองให้ได้เห็นว่าเราจะทำมากกว่าพูดว่าเราสามารถที่จะต่อยอดให้กับองค์กรได้ และสามารถเป็นนางงามที่สมบูรณ์แล้วก็ perfect ได้ อาจจะไม่ใช่วันนี้ แต่ก็ขอเวลาให้เราได้พิสูจน์แล้วก็พัฒนาศักยภาพตัวเองต่อไป
เ
นี
ค่ะ
ออ่ คนนี้นะคว้าตำแหน่งกับมิสแกรนด์หมอลำ Rising Star ด้วยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเขาบอกคนนี้คือหมอทำขวัญนาค
ค่ะ
ขอฟังนิดนึงได้ไหมหมอทำขวัญนาคก็ต้องร้องต้องอะไรยังไงอ่ะ
ได้ เอ่อบอกก่อนว่าตอนแรกหมอทำขวัญนาคอะค่ะ จะเป็นพิธีที่มีมาตั้งแต่โบราณแล้วไว้สำหรับเพื่อที่จะส่งนาคเข้าอุปสมบท
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ ก็โอ้นาคจ๋าสีกาขอสั่ง น้ำตาไหลหลังก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอต้องขอลาก่อน ต้องเอาจีวรมาห่มกายปฏิบัติแบบองค์
โอ้
อันนี้ขอนิดเดียวนะนี่นิดเดียวนะ
ยสุดยอด นี่ถ้าไม่หยุดก่อนนะเป๊กหยิบมีดไปโกนหัวพี่พีเคแล้วส่งเข้าโบสถ์แล้วนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ได้ feel มากอ่ะ
เวลาเราน้อยไฮดี้
ค่ะ
ตอนที่จับมือสุดท้ายก่อนที่ประกาศรางวัลตำแหน่งใหญ่เลยอะตอนนั้นมีสลับที่ด้วยมันเป็นเคล็ดเหรอหรือยังไงไฮดี้
ใช่ เออจริง ๆ แล้วอะค่ะตอนนั้นเรายืนคุยกันว่าแบบพี่ฟ้าพี่ฟ้าสวยข้างไหนไฮดี้แบบสวยเรายืนสลับที่กันใช่ไหมคะแล้วเราเหมือนกับว่าเราชอบที่จะยืนมุมฝั่งนี้ดี้ก็เลยหัน
อ้าว
อ่า
ไปถามพี่ฟ้าก่อนว่าพี่ฟ้าชอบมุมไหน พี่ฟ้าก็แบบอีกฝั่งหนึ่งกับไฮดี้พอดี
อืม
ชอบฝั่งนี้ดี้ก็เลยโอเค พี่ฟ้างั้นเราสลับที่กันดีไหมอะไรเงี้ยเพราะมันเป็น moment สำคัญของเรา
มันเกี่ยวกับ มันเกี่ยวกับการมูเตลูอะไรไหมคุณ
ไม่
ไม่เลย
ไฮดี้ไม่มีนะคะ ไม่ได้มูเตลูอะไรเลย เพราะว่าเหมือนที่ภูเก็ตไฮดี้ก็ได้ยืนฝั่งนี้ แล้วเหมือนมันเป็นแบบมุม moment สำคัญของเราที่จับมือกัน แล้วเป็นแบบช่วงวินาทีที่แบบลุ้นระทึกอะไรเงี้ยค่ะ เราเลยรู้สึกแบบอยากให้หนึ่ง
อืม
เป็นมุม
ครั้งในชีวิตอ่ะมันเป็นแบบฝั่งใช่
เป็นมุมที่สวยที่สุดของเรา
แล้วแบบพอดีกับที่พี่ฟ้าเองก็คนละฝั่งกับดีด้วย
เออ
ก็เลยแบบ
อืม
ยืนยืนสลับกันเลยตรงนั้น
อิงฟ้าก็ร้องเพลงดีไฮดี้ก็สวยสวยนะแต่มีคนหนึ่งเป็นทีมแดนเซอร์ของ
ค่ะ
top ไฟว์ของเรา
นี่
ใช่ไหมจ๊ะเราใช่ไหมเธอนั่นแหละ
ใครหนูเหรอ
หนูนี่แหละใช่ you you เป็นคนที่ moonwalk กลับหลังเหรอ
อ๋อใช่ใช่
ใช่ไหม
มันมาได้
ค่ะเป็นคนที่ moonwalk
ซึ่งเดิมทีอ่ะไม่ได้เป็นตัวเต็งไม่ได้แบบเป็นเป้าสายตาเลยสวยโอเคแน่นอนแล้วมิสแก
ไงอ่ะ
ค่ะ
รนด์ทุกคนมีความสามารถแต่ว่าคุณน่ะโดดเด่นมาด้วยเรื่อง moonwalk นี่แหละ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เอามาจากไหนอ่ะ
เอามาจากไหนจริงๆก็ฝึกกับทางทีม คือฝึกก่อนเข้ากองประมาณ
ค่ะ
สองสาม เดือน คือเราอยากจะมี signature walk เป็นของเรา
ค่ะ
ซึ่งก็คิดกันอยู่นานว่าจะทำอะไรก็เลยเลือกเป็นการ moonwalk ซึ่ง moonwalk ธรรมดามันก็จะ basic ไป เราก็เลยเป็นการ
ค่ะ
moonwalk บนส้นสูง
ลดอยากดูจังเลยพี่พีเคเรามีเวลาไหมอะอ๋อเรามีภาพให้ดู
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ตึงหนึ่งตึงหนึ่งตึง
นี่
นี่ดูในนี้แทนดูในนี้แทน
หนึ่งตึงเฮ้ยเต้นเก่งด้วย
สุดยอดอะ
เดี๋ยวทำ
คุณมันมีสัก
ทำบ้านทำบ้านบอกว่าให้โชว์ให้ดูนิดได้ไหม
ขอดูได้ไหมอะ
แต่ส้นสูงอันนี้น่าจะไม่ได้เพราะว่ามันต้องเป็นส้นสูงหน้าที่แบบว่าไม่มีไม่มีเสริม
หน้าบางหน่อย
ใช
ส้นใช่
อ่าไม่ได้ไม่
่
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ขอเอาดูในจอได้นะคุณผู้ชมนะเก่งมากนะแล้วอะไรมะอันอันเนี้ยคือไม่ได้สะดุดอะไรเลยใช่ไหม
จริงๆ อันเนี้ยถ้ารอบ final จะสะดุดนิดนึงค่ะ เพราะว่ารองเท้าที่หนูใช้จริงๆ เนี่ยส้นหักหนึ่งคืนก่อน final ใช่ค่ะ
โอ้
ก็เลยอันนี้เพิ่งได้มาวันประกวดเลย ก็เลยไม่มีการได้ลองก่อน ก็เลยมีการสะดุดนิดนึง แต่ว่าเราก็ go on
แต่ว่ารักษาทรงได้ดีมากนะคือถ้าถ้าไม่บอกว่าแอบสะดุดก็คือจะไม่มีใครรู้เลยก็คือเป็นความสามารถดีดตัวแล้วบอกอ้าวสวย
ใช่ค่ะ
เอานะเขาทำได้
จ้า
เลิศต่อไป
ดีแล้วทำได้ดีแล้วดูดี
สวยมาก
พี่ถามหน่อยคือถ้ามองตอนนี้ห้าคนเนี่ยทุกคนสวยเท่ากันหมดเลยนะในสายตาพี่
ค่ะ ค่ะ
คิดว่าเราพลาดตรงไหน
น่าจะเป็นช่วงตอบคำถามรอบห้าคนสุดท้ายค่ะพี่พีเค
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าหนูตอบวกวนหาที่ลงไม่ได้สักที
ไม่มีที่
<laughs> ได้ฝึกมา
จะจบ
landing เหรอคะ
ใช่ค่ะ หา landing ไม่เจอค่ะ จะจบแล้วจะจบแล้วเอาพูดอีกอย่าง
ค่ะ
เอาแล้วได้ได้ฝึกมาก่อนไหม
เงี้ย ฝึกค่ะ แต่ว่าณวินาทีนั้นหนูก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันค่ะ แสงไฟจากกล้องวาบเข้าตาปุ๊บเบลอเลยค่ะ
มันตื่นเต้น
ใช่ มันตื่นเต้นนิดนึงค่ะ
อ่ะแต่ไม่เป็นไรรองอันดับสามก็ถือว่าดีมากแล้ว
อ่านิดนึงค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มาริมา ทีมงานบอกว่ารอที่จะสวมมงทองมาหกปีแล้วเหรอ
ค่ะใช่ค่ะ เพราะว่า มาเชื่อในเชื่อมั่นคือเราอะด้วยความที่ว่าเป็นเด็กใช่ไหมคะเชื่อมั่นในองค์กรมิสแกรนด์มากมารู้สึกว่าองค์กรนี้ในอนาคตไปได้ไกลแน่นอน
อืม อืม
แล้วสิ่งเดียวที่มาแบบยึดมั่นก็คือด้วยความที่ว่าเออองค์กรนี้ไปได้ไกลแน่นอน มายึดติดกับคำว่าความพยายามไม่เคยทรยศใครแล้วก็วันหนึ่งมาก็ทำให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าความพยายามของมาไม่ทรยศจริง
อืม
ๆค่ะ
ก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนด้ว่ยนะที่รู้สึก
ใช
อืม
ว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะสุดท้ายเขาก็สำเร็จ
ใช่ค่ะก็
นะ
มาก็อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนที่แบบว่า คือปีหนึ่งไม่ได้สองปีไม่ได้ แต่มาหกปีมาได้ สักวันหนึ่งคุณจะได้แน่นอนค่ะ
เออ
นี่ต้องเอาให้ได้อ่ะ
สาวๆเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิเราไม่พูดถึงเรื่องบนเวทีตอนเก็บตัวเหนื่อยขนาดไหน
ก็ถ้าให้พูดตรงๆก็แบบค่อนข้างที่จะเหนื่อยค่ะ เพราะว่าตารางแน่นมากๆ รวมถึงสปอนเซอร์เยอะมากค่ะ
กิจกรรมท้าแดดท้าลมเยอะมาก
เยอะมากค่ะ โดยเฉพาะตอนที่เราจะต้องออกไปทำกิจกรรมช่วงที่เราไปเก็บตัวที่ขอนแก่น ซึ่งภาคอีสานค่อนข้างที่จะแดดแรงมากๆค่ะ
แต่ว่าพวกคุณยังสวยและผิวดีมากๆคุณ
เราก็ต้องมีตัวช่วย
ดูแลตัวเองยังไงกัน
ใช่ค่ะ เราก็ต้องมีตัวช่วยดีๆ เพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ก่อนค่ะว่าการที่เราออกไปทำข้างนอก แดดบ้างมลภาวะบ้างทำให้เราแบบบางทีมันจะมีฝ้าได้ แล้วก็เกิดสิวได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็หน้าอุดตันใช่ไหมคะแต่ว่านี่ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้เลย
มันคืออะไรคะ
Anti Melasma ตัวนี้ฟ้าแนะนำเลยว่าใครที่เป็นฝ้าค่ะพี่พีเคพี่เป็กกี้ทาไปบ่อยๆ หลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จใช่ไหมคะเช็ดหน้าให้แห้งเช้าเย็นหรือว่าจะเป็นเช้ากลางวันเย็นก็ได้ แล้วแต่เราชอบล้างหน้าบ่อยแค่ไหนใช่ไหมคะทาไว้แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสารสกัดเขาว่านำเข้าจากต่างประเทศค่ะไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส
อืม อืม
เกาหลี สวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งก็จะมีเมาส์เบอร์รี่นะคะซิลิลี่หรือว่าจะเป็น
อืม
ชะเอมเทศ ซึ่งสารสกัดตรงนี้คนผิวแพ้ง่ายหรือว่าใช้ได้ทุกสภาพผิวค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะแพ้เลย
ค่ะ
ซึ่งตัวฟ้าเองอะฟ้าใช้บ่อยมาก เป็นคนที่มีกระตั้งแต่เขาเรียกว่ากระกรรมพันธุ์นะคะ
อ่า
มันก็จางลงได้ รวมถึงบางครั้งเราเป็นสิว ตัวนี้ก็จะไปช่วยลบริ้วรอย พวกที่มันเกิดจากสิวด้วยค่ะถือว่าใช้ดีมากๆใช่
อ๋อรอยดำรอยแดงอะไรพวกนี้
แล้วก็ช่วยปรับให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ
โอ้เมื่อกี้อิงฟ้าบอ บอกในนี้มีสารสกัดจากดอกลิลลี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สารสกัดจากรากชะเอมด้วยมีวิตามินซีมีว่านหางจระเข้มีสารสกัดจากมัลเบอรี่และมีวิตามิน
ใช่ค่ะ
บี สาม ด้วย
ค่ะ
ใช่
เมื่อกี้บอกว่าใช้ต้องใช้เช้าแล้วก็เย็นคือเช้าแล้วก่อนนอน
ใช่ ใช่ แต่ว่าบางทีบางคนล้างหน้าบ่อยก็มีนะคะ
อ่า
พอล้างหน้าบ่อยเนี่ยก็คือเราทาได้หลังจาก อย่างเวลาหนูออกไปกิจกรรมข้างนอกกอง พอเรากลับมาเราอยากล้างหน้าในช่วงวันเราก็ทาได้ตลอด เพราะว่ามันไม่ไม่แพ้คนผิวแพ้ง่ายก็คือแบบไม่ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไร
ก็คือใช้หลังล้างหน้านั่นแหละ
อืม
ใช่
ทำทำไมถึงชอบตัวนี้อะคะ
มันเห็นผลได้จริงค่ะ คือดูง่ายๆอย่างขอโทษนะคะ อย่างหน้าบอสณวัฒน์เพราะว่าเวลาไลฟ์สดคนถามเยอะมากๆ
อ่า
ใช่ค่ะว่าใช้อะไรก็คือตัวนี้เลย ตัวนี้แหละค่ะคือเคล็ดลับสำคัญเลยที่จะช่วยให้แก้ฝ้า เน้นเลยว่าคนที่เป็นฝ้าตัวนี้ช่วยได้ค่ะ
เอาอย่างนี้พูดมาสักขนาดนี้พี่ว่าแฟนรายการคุยแซ่บโชว์ของเราเนี่ยอยากจะได้แล้วขอโปรโมชั่นดีๆนะ
ได้ค่ะ
ขอดีๆแล้วจัดมา
บอกก่อนว่าตอนแรกเนี่ยคือราคาปกติของเขาคือ เก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่ว่ามาในรายการคุยแซ่บโชว์วันนี้นะคะ ซื้อ หนึ่งแถมหนึ่งไปเลยในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ จริง
ราคาดีมาก
คือ
ให้ถึงแค่ หกโมงเย็นในวันนี้เท่านั้นค่ะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทคือได้สองสองหลอดนี้เลยเหรอ
ใช่ ก็คือประหยัดแล้วก็มีเก็บปลายทางได้ด้วย แล้วก็ส่งฟรีด้วย
อืม
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ต้องบอกชื่อโปรไหมโปรอิงฟ้าอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เป็นโปรอิงฟ้าละกัน
อ่าได้
อ๋อ
ใช่ค่ะ ใครสนใจสั่งซื้อนะคะ ทักไลน์แอดได้เลยค่ะ แอดนวัดนะคะ มีตัวแอดด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าสนใจโทรสั่งซื้อเลยนะคะ ถ้าไม่ทันใจก็ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า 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 ค่ะค่ะ
อิงฟ้าค่ะพี่รบกวนแบบบีบครีมลงในมือให้พี่สักนิดนึงได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ อันนี้เป็นหลอดสุญญากาศค่ะ
บีบบีบในมือพี่นะเดี๋ยวพี่เดินไปแต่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 
เออ
ชอบอ่ะอยากลอง
แล้ว
บางที
อุ้ยตาย
โอ๊ยโทษค่ะโทษค่ะ
ก็ภูมิใจกับเป็กกี้เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะชอบ
แล้วจะสัมผัสได้เลยค่ะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะแห้งเร็วไม่เหนอะหนะอันนี้มันเป็นหลอดใช่ได้
เอออันนี้มันเป็นหลอดใหม่พี่ยึดไปเลยได้ไหมเออมา
อ่า
ได้ได้
ให้
อ่าอ่า
ค่ะ
อิงฟ้าเอาอันใหม่ไปโอเคเดี๋ยวพี่ลองก่อน
ไหนเป็กกี้ทำให้พี่ดูซิขอดูเนื้อครีมทางบ้านอยาก
เป็นหลอดสุญญากาศ
แต่
เห็นว่าไม่ต้องเต้น
ชอบอ่ะ
จะดูครีม
ชอบเขาเต้นแล้วเขาสวย
อ่ะนี่แหละเขาบอกว่านี่คือหนึ่งเคล็ดลับการคว้ามงของอิงฟ้าด้วย
ออกไหมคะ ใช่
เอ้ย
นะเป็นไงไป close up ที่มือเป็กกี้หน่อยครับ
กลิ่นเขาก็คือกลิ่นหอมแบบหอมดูดูแพงอะหอมดูแพง
อืม
แล้วพี่เป็กกี้ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ พอเขาแห้งอ่ะเนื้อตรงนี้มันจะนิ่มขึ้นเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
นี่เดี๋ยวพี่ถามทุกคนได้ไหมคือเจ้าครีมนางนางฟ้าเนี่ยนางงามเนี่ยนะ
เออ
นางงาม
นางงามนางงามใช่ไหม
ค่ะ
นางงาม
ต้องใช้ทุกคนที่ลงแข่งไหม
นางงาม
ก็จริงๆอ่ะแล้วแต่บางคนเราไม่ได้บังคับอยู่แล้ว แต่ว่าเวลาคนไหนหน้าสภาพแบบผิวหน้าดี เราก็จะถามกันว่าใช้อะไรอะอะไรเงี้ยมันก็บอกต่อกันใช้ดีบอก
อืม
อืม
ต่อกันค่ะ ก็แทบทุกคนใช้หมด
อืม
ใช่
ใช่ค่ะ
อ้าวย้ำอีกทีนะครับศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ ผมเพิ่งเห็นหน้าบอสคุณเอง ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า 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 หรือว่า ไลน์ แอดนวัดนั่นเอง หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code
ใช่ค่ะ
หน้าจอนี้ได้เลยนะครับผมและนี่
แต่หนึ่งย้ำย้ำว่าให้โทรบ่อยนิดนึง
ค่ะ
เพราะว่าค่อนข้างที่จะแบบคนโทรเยอะสายมันอาจจะติดได้ให้โทรย้ำๆบ่อยๆหน่อย
คุณแล้วถ้าจะสแกน คิว อาร์ Code นะพี่ณวัฒน์เขาตอบเองด้วยนะเขาเป็นคนตอบเองด้วยนะคะคุณ
ใช่
อ๋อจริงเหรอ
นะ
ถ้าบอกชอบชอบพี่ทำปีที่สิบนี้บอกได้เลยใช่ไหมอ่ะทางบ้านเข้าสแกนไปได้เลยนะครับ หรือว่า ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า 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 หรือว่า ไลน์ แอดนวัดนั่นเองนะ
ค่ะ
อย่างที่บอกครับปกติหลอดนึงเนี่ยมัน เก้าร้อยห้าสิบบาท แต่วันนี้โปรอิงฟ้า
ค่ะ
แหมยึดของตัวเองเลยโปรอิงฟ้า ลดราคาพิเศษเหลือแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท และคุณได้อีกหนึ่งหลอดฟรีด้วย เท่ากับคุณได้สองหลอดในราคาเพียงแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับที่ศูนย์
คุ้มมาก
สอง เก้า สาม สี่ เก้า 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 ไลน์ แอดมีแอดนะนวัด N A W A T หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code นั่นเองนะครับผม อืม
ค่ะ ใช้แล้วสวยเหมือนอิงฟ้าแหละอิงฟ้าเห็นบอกเย็นนี้จะไปทำอะไรนะคะไปไป
วันนี้ก็จะไปคอนเสิร์ตหมอลำวงระเบียบวาทศิลป์ต่อค่ะ
นี
ใช่เป็นวันคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้วค่ะ
่
อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ที่สวนรถไฟค่ะ ตรงจตุจักร
จะรู้จักนั่นเองอ่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทางบ้านบอกว่าอิงฟ้าขอโปรโมชั่นนี้อีกหนึ่งทีครับ
ได้ค่ะ ก็ใครที่สนใจสั่งซื้อนะคะ ปกติราคาแค่หลอดละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ วันนี้รับไปเลยซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง ในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และแถมจัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ มีเก็บปลายทางด้วย โทษทีค่ะ มีแบบเก็บปลายทาง แต่ว่าเราไม่ไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นส่งฟรีค่ะใช่
ส่งฟรีนะส่งฟรีทั่วประเทศเลยแล้วที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะราคานี้นะโปรนี้นะคะโปรอิงฟ้าเนี่ยเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเขาให้ยาวไปถึงหกโมงเย็นเลยนะ
ใช
เรียกว่าใจดีมากๆนะคะเพราะฉะนั้น
่
add ไลน์ไปได้ค่ะที่แอดนวัฒน์นะคะหรือว่าโทรที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า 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 แต่ถ้าเป็นไลน์แอดนะพี่ณวัฒน์จะตอบเองแล้วพี่ณวัฒน์บอกว่าเดี๋ยวตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปจนถึงก่อนเขาขึ้นเวที
หกโมงเย็น
หกโมงเย็นจะให้อิงฟ้าเป็นคนตอบ
นะ อ่ะได้นะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ง่ายๆนั่นเองนะผม
ค่ะ
ไลน์ แอด แอด แล้วก็ N A
ค่ะ
W A T ด้วย สุดท้ายนี่อิงฟ้าเป็นตัวแทนสาวๆไปอยากจะบอกอะไรแฟนของ Miss Grand Thailand บ้าง
ค่ะก็ Miss Grand Thailand ก็คือเป็น Miss Grand เป็นเวทีนางงามที่อันดับหนึ่งของประเทศไทยจริงๆ แต่ตอนนี้คือจะไม่ใช่อันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วจะเป็นระดับสากลด้วย
อืม
เพราะว่าฟ้าเชื่อว่าปีนี้นะเกิดปรากฏการณ์หลายๆ อย่างที่พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าเวทีเรามีคุณภาพมากแค่ไหนไม่ได้ยืนหนึ่งแค่เรื่องของความสวยความฉลาดหรือว่าความเก่งอย่างเดียว แต่ว่าเรายืนหนึ่งในเรื่องของการ entertain influencer ทุกอย่างสามารถสร้างความสุขให้กับคนดูได้ตอบโจทย์ทุกอย่างก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ โดยเฉพาะอีกไม่กี่เดือนนี้ก็จะไปทำหน้าที่ Miss Grand Thailand ใน Miss Miss Grand International นะคะในเร็วๆนี้ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ฟ้าด้วยนะคะ
อ่ะขอให้โชคดีกันละกันนะครับ ใครที่ยังยังอยากคุยกับ ห้า สาวนี้ เดี๋ยวเรามี Exclusive พิเศษนะ ในไลฟ์สดของเฟซคุยแซบโชว์ด้วย แต่วันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ
ค่ะ
และสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแสง
ดูรายการคุยแซ่บShow เสร็จแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
และกดกระดิ่งด้วยนะ